อีกคู่นึง ธรรมดาจะมาต่อย3 ยกพอดี3 ยกเขาหมด ก็เลยว่าขยับมาในรายการแล้ว ตังค์จะไม่เลยจ่ายยังไม่หมดงบเลยเนี่ย ทางด้านฝ่ายแดง นักชกจาก กำแพงเพชรครับ ฆฑาวุธ เกียรติฉัตรชัยกำแพงเพชร โอ้โห จิ๋วทีเดียวครับ ตอนแรกว่าสราวุธมันใหญ่นะผมดู เอามาพากแทนมาแพกแทนกับ ก็ไม่เยี่ยว ว่างเหรอ ว่างมาพากแทนกันยังไม่เยี่ยวนะ <laughs> เสือน้ำเงินครับนักชกจากจังหวัดพิษณุโลกแต่มาเป็นเขยลับแล ไม่รู้บ้านไหน นะคุณปอนมันเขยบ้านไหน ลับแลนะเนี่ย มันมาต้องการขอต่อยลับแลที่เดียวที่อื่นก็ไม่ต่อยขอต่อยลับแล บอกผมอยู่ลับแลเหมือนกัน เจ๊ติ๋มยังตามมาถอดมงคลครับ เจ๊ติ๋มจากจังหวัดพิษณุโลก ตามมาถอดมงคลให้ จะพอค่าน้ำมันรถด้วยเนี่ยเมธไทยได้ไม่พอนะมันเนี่ย ประชดเนี่ยพวกเราไม่ค่อยมีด่าผม จัดไม่ดีก็ด่าผม พอจัดมวยเยอะก็ว่าไอ้ก็ ทีมงานเนี่ย มวยน้อยๆน้อยๆมาก็เราก็ปล่อยน้อยแล้วเขาจะด่าเรา เป็นไรแล้ว เนี่ยผมไม่มีตังค์ผมมายืมนายกชาติได้ มาดูครับสราวุธ ณฑาวุธ หมื่นอาคม ไม่มีใครมาช่วยสักคนเนี่ยจะเดินจ่ายตังค์น้ำมวยมั้งเอารอพร้อมกัน พิษณุก็ไม่มาวะ มาเชิดมา เชิดมาประดิษฐ์มาภาคหน่อยแล้ว สักข้อเพื่อน มาละเดี๋ยวจะรับเกียรติจากเชิดสุจริตจะมาภาคมวยคู่นึง ขยับเข้าไปหาครับ คฑาวุธ วันนี้ให้รู้ชื่อนะครับรับรอง จะได้ไม่ต้องมีใครมาแย่งผมปีหน้า เอามงคลของใครตกวะ เดี๋ยวดูหลวงพ่อก่อน ใส่เจ้าของพิษโลกว่ะหลวงพ่อชินราช โอ้ใช่เหรอ เสียงกัน เดี๋ยวตัวเล็กก่อนเวลาเอาเลยว่าไปว่าไป ไอ้ตุ๊กมันขอครับบอกรับแรงผมขอต่อยกับปู่ มันเรียกผมปู่ ผมแก่ขนาดนี้ใช่ไหมเรียกผมปู่ บอกให้ผมขอชก ก็ไม่รู้จะหาตัวไหนต่อยกับมัน ถามกระทาเพชรบอกผมเองผมเองผมเอง ไอ้หมื่นอาคมต้องเจอผม มา เดี๋ยวดูครับใครหนัก กระทาวุธ เดือนหน้าจะไปแล้วครับต่อยต่างประเทศแล้วครับ ลุงโด่งบอกว่าไอ้กระทาวุธมันยืดเส้นยืดสายบ้างเว้ย เอา อาวุธออกด้วย หมดยก เดี๋ยวครับ เอาว่าต่อครับ หน้าบ้านใจ ข้าน้ำมันรถหนู เดี๋ยวประกบมวยร่วมกัน งานเดือนสิงหาใช่ไหมนะ ของเราเดือนสิงหาใช่ไหม ของพี่หน่วยอะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยเต็มที่มงคลพันปาด้วยเหมือนกันมงคลพันปาช่วยประกบเอามาดู ดูใหญ่ๆดูใหญ่ๆ ใหญ่ๆเล่นหนักๆ แม่ ปับ ใหญ่จริงๆมือนะคม กระทาเพชรบอกกลัวที่ไหนเล่า ใหญ่ๆมันล้มดังเหมือนกัน เอา น้ำ โอ้โหโดนกับหมื่นคมสับ โอ้โห
หมุนออกมาหมุนออกมา
ตัวเล็กก็จริงครับ คนกำแพงเพชร แดงในคนกำแพงเพชร กำแพง โอ้โห เดินเข้าไปหาครับ หมื่นอาคมได้ต่อยโอ้โห กำแพงเพชรคฑาวุธ หมื่นอาคม ปักเอา แม่วันนี้เชิดมาดูแล้วบอก23เนี่ยคฑาวุธมีงานนั่ง ปัก เอาไปต่อยแล้ว23นั้นอาวุธ ต่อยดีด้วย มาหมื่นอาคมเดินขยับตามมาถีบ พระเชิดในราชามวยใหญ่ หมดยก ผมจัดได้ทุกรุ่นนะทั้งเล็กทั้งใหญ่จัดได้หมด
พี่เลี้ยงออก ฝ่ายแดงก็คฑาเพชรนะครับ ส่วนน้ำเงินก็นะครับมวยจากพิษณุโลกโอ้โห นี่นะครับ ศิลปะมวยไทยนะครับการป้องกันตัวนี่นะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเดินเข้าหา เห็นนะครับมือนะผมไม่กลัวนะครับ เดินเข้าหาวันนี้นะครับรูปร่างได้เปรียบ ค่ายนี้รับรองได้นะครับศิษย์เจ๊ติ๋มนะครับจากพิษณุโลก เดินเข้าหา ทุบออกแข้งขวา แล้วคฑาเพชรออกซ้ายออกขวา ไล่แขนดูนะครับ แม่มวยระดับนี้นะครับไม่มีการนะครับผลักออกนะครับเขาจะแย่งกันสอด นี่นะครับปลายเท้าจนปลายเท้าแน่ นะครับไม่ผิดกติกาออกซ้าย นะครับไอ้เจ้า นะครับหมื่นอาคม เอาแล้วหมัดฮุกหน้าท้องเดินเข้าหาตีนะครับคฑาเพชร โอ้โห ตีหน้าขานะครับไม่ผิดกติกานะครับสูงๆหน่อย มวยระดับนี้นะครับมองหน้านะครับรู้ใจกันนะฮะ มองด้านบนนะครับจะออกด้านล่างนะครับมีการหลอกล่อด้วย เมื่อวานนี้ก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับได้แชมป์ไปแล้วนะครับแมนซิตี้ ออกแข้งขวาเต็มเต็ม มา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 ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บมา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 อุ๊บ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 โอ้ซ้ายโอ้โหมีการหลอกล่อนะครับแม่ ลูกนี้นะครับระหว่างมวยซ้ายกับมวยขวาเขาบอกว่าใครออกก่อนได้เปรียบ มีการหลอกล่อกระทาเพชรยิ้มบ่ เดินเข้าหา นะครับหมื่นอาคม เจอแข้งขวาของนะครับกระทาเพชรกระทาวุธนะฮะ
ระวังระวังมือ
โอ้ มวยใหญ่ๆนะครับออกอาวุธไม่พร่ำเพรื่อนะออกเราต้องไปชิ้นเป็นอันนะครับ ต้องเข้าตากรรมการด้วย เดินเข้ามา เอาแล้วเอาแล้วแย่งกันสดแย่งแย่งแย่งฮึบอ้าว นี่นะถ้าคนไหนออกเข่าเลยนะครับรับรองนะถูกกระตุกล้มแน่ นะมวยระดับนี้แล้วครับซื้อแผลเรียกอาจารย์ด้วย อ้าว โอ้โหนะครับลีลาไม่ใช่เบานะครับกระทาวุธ หมด ยกที่3นะ เดินก็หานะครับหมื่นอาคมกระทาวุธได้ไงปัดออกปัดออกซ้ายขวานี่นะครับ ศิลปะมวยไทยนะครับต้นกำเนิดนี่ครับอยู่ที่นะครับอุตรดิตถ์นะ เขาว่ามวยท่าเสา นะ ส่วนเพชรบูรณ์นี่ก็มีไหมนะครับ เมืองพ่อขุนนะครับเมืองมะขามหวาน เขาเรียกว่าเมืองช้ำโลก ครับตับออกแข้งขวาตับโอ้โห เอาแล้วนะครับออกลีลาไอ้ยา มา แล้วก็หามา ปั๊บปั๊บปั๊บเปียโอ้ปั๊บเลย โยกโยกโยกมา มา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 ฮึบฮึบฮึบออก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 เปี้ยว มีการหลอกล่อนะครับปาทาครับ ออกแข้งขวากระทาวุธ ดึงดึงได้ไหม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  เมื่อไม่ออกอาวุธกรรมการได้ นี่นะครับ กรรมการก็ชุดนี้ก็ ครับ ลูกพญาพิชัยนะฮะ ฮึบฮึบฮึบออกออกมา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 ฮึบฮึบ ยัง ลองชั้นลองเชิงกันอยู่นะเอาออกแข้งขวากระทาวุธโอ้ ออกซ้ายออกขวา
ขวาตัว
เดินเดิน ยังโอ้โห มวยคนนี้นะครับรู้ทันกันดีนะ มวยทั้งคู่นะครับซื้อแผลเรียกอาจารย์ด้วยกันทั้งคู่เอาออกแข้งขวากระทาวุธออกแข้งซ้ายขวาปิดหน้าบางหน้าแข้งนะครับของหมื่นอาคม หมื่นอาคมนี่ก็ ยิ้มนะยิ้ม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  นะ ออกแข้งขวา เอาแข้งซ้ายคืนหมื่นอาคม คุณมาอะไรนะฮะ คุณคืนอันนั้น เดินเข้าหา นี่นะครับมวยใหญ่ๆนะครับเขาจะออกขาจังหวะกัน ปั๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บแน่กระทะหมื่นอาคม ปึ๊บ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 ออกแค่ขวาซ้ายนะครับหมื่นอาคม อ้าวเขาเรียกว่าเล็มไปเรื่อยๆ นะครับผ่านไปแล้ว4 ยกนะ ดูทุเรียนมา เดี๋ยววันที่1นะที่1มิถุนายนนะผมจะไลฟ์สดนะครับจากเพชรบูรณ์มานะฮะนะครับเสียหารเขาจัดนะ ยก ที่5ยกสุดท้าย เอาละครับมีอะไรแล้วครับออกมาดูนะออกมาให้กันดูเลย
ระวังมือมือมือ
เดี๋ยวก็หาหมื่นอาคม คฑาวุธว่าไงคฑาวุธโอ้โห หลอกล่อหลอกล่อโลกโยกหาจังหวะของตัวเองมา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 โอ้โห กรรมการเตือนออกอาวุธกันหน่อย ยกห้าแล้วโอ้ยโดนเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ออกข้างไกลคืนมาหมื่นอาคม นะครับมวยจากพิษณุโลก เดี๋ยวก็หา บ่าไงกระทาวุธปึ๊บปึ๊บไม่ออกไม่ออกปั๊บปั๊บออกข้างขวา คืนโอ้โห ลูกนี้นะครับมันเขาเรียกว่านะครับเขินนะ ครับแม่ ปีกลองนะครับจากอุตรดิตถ์ที่ก็เพาะเหลือเกินนะ ออกไปออกได้ไหม กระทาวุธออกข้างขวาติดบัง นี่นะครับ สายตานะครับสายตาประกบกันนะครับจะมีการหลอกล่อ บางคนนี่มองปลายเท้านะแต่ออกแข้งขวาบนเนี่ยหลอกล่อหลอกล่อปึ๊บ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  เอาแล้วนะครับปลายยกห้านะครับ30 วิ
ขวาตัว
โอ้ ได้มาหนึ่งแข้ง กระถาวุธยิ้ม โอ้โห แล้วก็โอ้โหเป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะนี่นะครับเป็นศิลปะมวยไทยนะครับที่มีการต่อสู้นะครับเอาเป็นเอาตายนะครับผลสุดท้ายเราก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ภาพสุดท้ายนี่ครับโอ้ นะครับน้ำไม่สับเรือไม่ขุ่นนะ ครับผม ก็แล้วเรากันเสมอกันไปอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะครับถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวส่งไปเพชรบูรณ์ก่อน